ທຸກໆເດືອນ 3 ເພັງເນາະ ຈະຈັດງານທ່ອງທ່ຽວບ້ານດ່ານປາກເຊຂຶ້ນ. ປີນີ້ກະພຸ້ນແຫຼະ ຕົ້ນເດືອນກຸມພາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຂົວເຫຼັກ ປູດ້ວຍພື້ນໄມ້ເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຮອດບ້ານດອນຂຽວໃຕ້ພີ່ນ້ອງ. ດອນປາແດກ ດອນບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ບ້ານດ່ານປາກເຊ ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ກັບມາແຕ່ທາດພະນົມເນາະ ຊິພາພີ່ນ້ອງຂີ່ລົດເລາະ ຂີ່ລົມຊົມວິວເບິ່ງບ້ານດ່ານປາກເຊ ແລ້ວກໍບ້ານໜອງຫຼົ່ມ ແລະ ບ້ານອື່ນໆອີກ ເປັນບ້ານລຽບຕາມແຄມແມ່ນ້ຳຂອງເນາະ. ບ້ານດ່ານປາກເຊ ເປັນບ້ານໃຫຍ່ ບ້ານດັງ ບ້ານທີ່ສຳຄັນເນາະ. ແຕ່ລະປີເພິ່ນຈະຈັດງານທ່ອງທ່ຽວບ້ານດ່ານປາກເຊ ພ້ອມກັບບຸນທາດພະນົມເນາະພີ່ນ້ອງ. ອີກປະມານເດືອນໜຶ່ງກໍຊິມີງານແລ້ວ. ຕອນນີ້ຢູ່ໃຈກາງບ້ານ ເສັ້ນທາງໃຈກາງບ້ານເພິ່ນປູຄອນກຣີດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄັກໆໆ ປູຄອນກຣີດແລ້ວເນາະ. ປີກາຍຍັງບໍ່ໄດ້ປູ ມາປີນີ້ເພິ່ນປູແລ້ວ ແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງ ຍັງອີກເຄິ່ງໜຶ່ງເນາະ. ຄັກຫຼາຍ ການໄປການມາກໍຈະສະດວກສະບາຍກວ່າເກົ່າ. ບ້ານດ່ານປາກເຊ ປາກເຊບັ້ງໄຟຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທຸກໆເດືອນ 3 ເພັງເນາະ ຈະຈັດງານທ່ອງທ່ຽວບ້ານດ່ານປາກເຊຂຶ້ນ. ປີນີ້ກະພຸ້ນແຫຼະ ຕົ້ນເດືອນກຸມພາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິມີທັງພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ຊາວໄທເນາະ ຂ້າມມາທ່ຽວ. ພີ່ນ້ອງຄົນໄທຜູ້ໃດມັກມ່ວນ ເພິ່ນກໍຂ້າມມາເຕັ້ນລຳວົງກັບສາວລຳວົງແອວອ່ອນ ເພາະວ່າທາງຝັ່ງລາວມີຮ້ານລຳວົງຫຼາຍ. ແລ້ວກໍຢູ່ບ້ານດ່ານປາກເຊນີ້ກໍຊິມີດ່ານປະເພນີເນາະ ຫຼືວ່າພາສາໄທເອີ້ນວ່າຈຸດຜ່ອນປົນ ພາສາລາວວ່າດ່ານປະເພນີ ຫຼືວ່າດ່ານຈຸດຜ່ອນຜັນ. ແລ້ວກໍຊິມີຕະຫຼາດນັດໄທລາວຢູ່ຝັ່ງອຳເພີທາດພະນົມ. ເພິ່ນເປີດທຸກໆຕອນເຊົ້າວັນຈັນ ແລ້ວກໍວັນພະຫັດ. ມີແມ່ຄ້າທາງຝັ່ງລາວເອົາອາຫານການກິນໄປຂາຍທາງຝັ່ງພຸ້ນຫຼາຍ. ເປັນຕະຫຼາດນັດທີ່ໃຫຍ່. ຢູ່ທາງໜ້າມີຂົວຂ້າມນ້ຳເຊບັ້ງໄຟເນາະ ເປັນຂົວເຫຼັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຂົວເຫຼັກ ປູດ້ວຍພື້ນໄມ້ເນາະ.
ฝั่งเบื้องนั้นแม่นบ้านปากเซบังไฟ เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต แม่น้ำเซบังไฟไหลมาสู่แม่น้ำของอยู่บ่อนนี้ อยู่ฝั่งสวรรค์ก็มีด่าน ข้ามไปฝั่งไทยคือกันเนาะเป็นด่านประเพณีคือกัน บ้านปากเซบังไฟพี่น้อง ถือว่าเป็นบ้านใหญ่คือกันเนาะเป็นบ้าน <laughs> เป็นบ้านด่านมีด่านเนาะ แต่ละปีมันก็จัดงานท่องเที่ยวบ้านปากเซบังไฟคือกันกับ ทางบ้านด่านปากเซเบื้องเมืองหนองบกเนาะ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เลยเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเส้นทาง เลขที่12อาจจะเป็นเลขที่12เนาะบ่าวสอนบ่แน่ใจแล้วมันนี่ลงกับเส้นทางเลขที่11ทางไปเมืองมหาไชยมราชเนาะ ทางเส้นนี้จะฮอดนครไกรสอนพรหมวิหาร และจากเมืองท่าแขกเนาะลัดเลียบมาตามแคมป์ของ ลัดมาใส่ตัวเมืองหนองบก ลัดมาฮอดบอนนี้แหละแล้วก็ไปแก้งกระเบา ออกสู่พุ่นแหละนครไกรสอนพรหมวิหารพี่น้องเลย พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บ้านปากเซบังไฟกับบ้านด่านปากเซเนาะ บัวแห้งนี้แม่นขี่รถสวนกันบ่ได้พี่น้อง ต้องได้รอท่าให้รถคันหนึงไปวิทย์ก่อนเราจึงไปได้ ทางเมืองขวามือแมนวัดบ้านด่านปากเซเนาะ มี FC ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นแนะนำบ่าวสอน คันได้ไปทางหนองบกให้ไปถ่ายบรรยากาศ บ้านด่านปากเซให้เบิ่งแน่เนาะเป็นบ้านเกิดของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านอยู่ต่างประเทศเนาะบ่ได้เห็นบ้านเกิดเมืองนอนโดนแล้ว นี่บ่าวสอน แวะมาทางนี้เนาะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งได้ชมกัน อีกประมาณเดือนปลายมีงานท่องเที่ยวบ้านด่านปากเซ แล้วก็งานบุญธาตุพนม บ่าวสอนสิพาสิเก็บมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันอีกเทื่อหนึง ถือว่าเป็นบ้านใหญ่นะบ้านด่านปากเซพี่น้องเจริญเนาะ มีร้านค้ามีปั๊มน้ำมัน ใกล้กับบ้านโคกกองบ้านหนองลี แล้วก็บ้านอื่นๆนี่ มีร้านขายเครื่องวัสดุก่อสร้าง เป็นเขตจุดสุมก็แม่นเนาะหรือว่าเป็นเขตชุมชน ทางเบื้องขวามือจะมีทางแวไป บ้านโคกคองหนองลี ไปบ้านตาลบ้านนาวาง จากนี้ไปหาบ้านนาวางหรือว่าไปหาพระธาตุตุ่มพะวังกับประมาณ 10 กิโลเมตรหรือว่า 7-8 กิโลเมตรนี่แหละ เป็นทาง ดินแดง ก็ยังพอได้ปูยางเที่ย อีกประมาณเดือนปลายก็สิมีงานบุญนมัสการพระธาตุตุ่มพะวังขึ้น พร้อมๆกันกับงานบุญธาตุพนม เพราะว่าสองพระธาตุนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกัน บ้านด่านปากเซเนาะเป็นบ้าน เรียบแคมคลองพี่น้องเลย พี่น้องชาวบ้านเขตนี้เพิ่น อาชีพหลักก็แม่นเฮ็ดนาเนาะอาชีพรองลงมาก็แม่นปลูกฝังเลี้ยงสัตว์พี่น้องเอ้ย ปลูกผัก ส่งขายออกตลาดไม่ว่าจะเป็นผักบ้งผักกาดผักสลัด หมากแตงหมากสาลี มันต้นและอื่นๆอีก แต่ละมื้อแต่ละแรงนี่สิมีพ่อค้าวุ่นวันวุ่นวันเนาะเขาเจ้ามาหาเลาะซื้อ เก็บซื้อผัก ไปส่งตลาดเมืองหนองบก ไปส่งตลาดเมืองท่าแขก หรือว่า ส่งไปทางสะหวันนะเขต จากบ้านด่านปากเซหาเทศบาลเมืองท่าแขก ประมาณ52 กิโลเมตรพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ไกลปานใด ตอนนี้ฮอดบ่าวสอนฮอดบ้านหนองลม บ้านหนองลมพี่น้อง ถัดจากบ้าน ด่านปากเซ บ้านหนองลมนี่ก็เป็นบ้านที่ เฮ็ดกสิกรรมเนาะปลูกพืชผักส่งขายออกตลาดด้วยกันพี่น้อง บ้านที่ติดแคมป์ของ ปลูกผักเลียบตามแม่น้ำคลองแหละพี่น้อง ถัดจากบ้านหนองลมก็แม่นบ้านดอนเขียวกลาง ดอนเขียวใต้บ่ ดอนเขียวใต้พี่น้อง หนองลมนี่ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ได้ ຍັງບໍ່ຮອດເຄິ່ງບ້ານຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ. ອາຊີບຫຼັກໆກໍແມ່ນເຮັດນາເນາະ ຮອງລົງມາກໍແມ່ນປູກພືດຜັກສົ່ງຂາຍອອກຕະຫຼາດເນາະ. ຖືວ່າສາມາດສ້າງລາຍຮັບໃຫ້ແກ່ພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານ ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍພໍສົມຄວນລະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຢູ່ທີ່ເມືອງໜອງບົກ ອາກາດບໍ່ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດຮ້ອນ ອຸນຫະພູມເລີ່ມອຸ່ນຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ ປະມານ 19 ຫຼື 20 ອົງສາ. ອັນນີ້ໂຮງຮຽນປະຖົມບ້ານໜອງຫຼົ່ມ ແລ້ວກໍວັດບ້ານໜອງຫຼົ່ມ. ຍາມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເປັນຍາມທີ່ຊາວບ້ານເພິ່ນເລີ່ມປູກຜັກແລ້ວເນາະ. ຈາກລະດູຝົນນີ້ບໍ່ສາມາດປູກໄດ້ ເລີ່ມປູກຍາມນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ ທາງຟາກເບື້ອງຂວາມືລ້ວນຈະເປັນສວນຜັກທັງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກົງກັນຂ້າມກັບອຳເພີທາດພະນົມ ຈັງຫວັດນະຄອນພະນົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະບ້ານໜອງຫຼົ່ມ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຮອດບ້ານດອນຂຽວໃຕ້ເນາະ. ບ້ານດອນຂຽວກໍມີສາມບ້ານ ດອນຂຽວໃຕ້ ດອນຂຽວກາງ ແລ້ວກໍບ້ານດອນຂຽວເໜືອ. ບ້ານດອນຂຽວເໜືອນີ້ຕິດກັບບ້ານບຶງສານພາ ຕິດກັບບ້ານດອນຂຽວກາງ ແລ້ວກໍບ້ານອື່ນໆອີກເນາະ. ບັນຍາກາດເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນເຮືອນໄມ້ ເຮືອນເກົ່າແບບດັ້ງເດີມເນາະ. ເຮືອນດິນຍັງບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຫຼາຍ ຍັງເປັນເຮືອນໄມ້ຢູ່ເນາະ ບ້ານດອນຂຽວໃຕ້. ກໍມີປ້ຳນ້ຳມັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າຈະເລີນພໍສົມຄວນຢູ່ເນາະ ຖືວ່າເປັນບ້ານຕິດກັບແຄມທາງ ການໄປມາສະດວກສະບາຍເນາະ ທຳມາຄ້າຂາຍກໍສະດວກສະບາຍ ເພາະວ່າຕິດທາງໃຫຍ່. ມີປ້ຳນ້ຳມັນປ້ຳໜຶ່ງ. ທາງ ຕອນນີ້ບ່າວສອນຮອດບ້ານດອນຂຽວໃຕ້ພີ່ນ້ອງ ບ້ານດອນຂຽວກໍມີຢູ່3ບ້ານ ດອນຂຽວໃຕ້ ດອນຂຽວກາງ ດອນຂຽວເໜືອ ພິເສດບ້ານດອນຂຽວນີ້ທີ່ມີດອນໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າດອນປາແດກ ບ້ານດອນປາແດກ ບາງຄົນກໍເອີ້ນບ້ານດອນຂຽວ ຖັດຈາກບ້ານດອນຂຽວໃຕ້ກໍແມ່ນບ້ານດອນຂຽວກາງ ດອນຂຽວກາງກໍເປັນບ້ານໃຫຍ່ ບ້ານເກົ່າ ບ້ານແກ່ຄືກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຈະຂ້າມໄປປູກຜັກຢູ່ດອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດອນປາແດກ ມີດອນໃຫຍ່ຢູ່ກາງນ້ຳຂອງເນາະ ດອນປາແດກ ເປັນບ້ານໜຶ່ງ ບ້ານດອນປາແດກເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນ ເດ້ພີ່ນ້ອງ ດອນປາແດກ ດອນບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນດອນທີ່ເພິ່ນປູກພືດຜັກ ແລະດອນປາແດກ ມີບ້ານ ມີວັດ ຢູ່ດອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວສອນຍັງບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ ເຄີຍໄປເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ ມີໂອກາດຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປເບິ່ງຢູ່ເນາະ ເຄີຍໄປເມື່ອປະມານ10 ກວ່າປີກ່ອນ ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກຜູ້ໃດຢູ່ຫັ້ນເນາະ ແຕ່ກີ້ລະພີ່ນ້ອງມັນບ່າວສອນໄປປູກຜັກຢູ່ດອນຫັ້ນ ກໍເລີຍໄປເບິ່ງນຳເພິ່ນ ໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງ FC ของบ่าวสอนหลายๆท่านเพิ่นก็อยากเห็นเนาะ ไปถ่ายดอนปลาแดกให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า มีโอกาสบ่าวสอนสิไปเนาะ อยู่บ้านดอนเขียวกลางนี้แต่ละปีเพิ่นก็สิมีการจัดงานบุญช่วงเรือขึ้น อยู่แคมป์น้ำของนี่แหละ แต่ปีนี้บ่เห็นเพิ่นจัดเนาะ ได้ยินว่าเพิ่นเปลี่ยนกัน ปีนี้เพิ่นไปจัดอยู่บ้านนาวาง อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าปีต่อไปเนาะ ตั้งแต่โควิดมานี่ก็บ่าวสอนก็บ่เห็นเพิ่นเปิดจักเทื่อ สำหรับบุญช่วงเรือ อยู่บ้านดอนเขียวกลาง เป็นงานใหญ่อยู่ได ໂອ້ ມາບ່ອນນີ້ເພິ່ນຖາງຕົ້ນໄມ້ອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນມີໂຄງການຫຍັງເນາະ ໜ້າຈະມີໂຄງການເຮັດກັນເຈື່ອນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ໜ້າຈະແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າຕາຝັ່ງມັນເຈື່ອນຫຼາຍ ເພິ່ນໜ້າຈະມີໂຄງການລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຄງການເຮັດກັນເຈື່ອນນ້ຳຂອງ ດອນປາແດກກໍມີກັນເຈື່ອນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເຮັດກັນເຈື່ອນຢູ່ຫົວດອນ ຖ້າບໍ່ເຮັດນີ້ຖືວ່າມັນຊິເຈື່ອນໝົດເນາະ ນ້ຳຂອງມັນໄຫຼແຮງ ມັນຊຸ ມັນພັງ ຍັງເປັນບ້ານດອນຂຽວກາງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມີໂຄງການແນ່ນອນເນາະ ແຍກເມືອງຂວາມືແມ່ນທາງໄປບ້ານມ່ວງໄຂ່ ໄປບ້ານໜອງສະພັງ ໄປບ້ານຕານ ອອກໄປສູ່ບ້ານໜອງລີ ບ້ານນາວາງກໍໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າອອກໄປສູ່ບ້ານດົງສະຫງຳ ບ້ານຫາດຊຽງດີກໍໄດ້ຄືກັນ ໄປ ຫຼືວ່າຂ້າມຟາກໄປພຸ້ນແຫຼະ ຂ້າມຟາກເຊໄປທາງເມືອງໄຊບູລີກໍໄດ້ເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຮອດບ້ານດອນຂຽວເໜືອ ຊິມີກົກສາມສາໃຫຍ່ ຢູ່ທາງຟາກເບື້ອງຂວາມືກໍເປັນໂຮງຮຽນ ມສ ດອນຂຽວ ຫຼືວ່າໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນດອນຂຽວຫັ້ນລະ ເປັນໂຮງຮຽນໃຫຍ່ປະຈຳເຂດນີ້ເນາະ ຫຼາຍບ້ານ ລູກໆຫຼານໆຫຼາຍບ້ານກໍມາຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນນີ້ ບ້ານດອນຂຽວເໜືອ ຄືກັນເນາະ ບ້ານດອນຂຽວເໜືອເພິ່ນກໍຄືກັນ ປູກພືດຜັກຂາຍ ອາຊີບຫຼັກໆກໍແມ່ນເຮັດນາເນາະ ຮອງລົງມາກໍປູກພືດຜັກ ຢູ່ຕາມຮົ້ວຕາມສວນ ຢູ່ຕາມດອນນີ້ແຫຼະ ດອນປາແດກ. ຖືວ່າແຕ່ລະປີສາມາດສ້າງລາຍຮັບເຂົ້າສູ່ຄອບຄົວຢ່າງຫຼວງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນມັນເຜົາ ຫົວຜັກບົ່ວ ຜັກກາດ ຜັກສະຫຼັດ ຜັກກະຫຼ່ຳ ໝາກແຕງ ໂອ້ ຫຼາຍແນວພີ່ນ້ອງ ສາລີ. ເຂດນີ້ແຫຼະເພິ່ນເຮັດກະສິກຳໝົດ ຫຼືວ່າເຮັດກະເສດໝົດ ນັບແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານດ່ານປາກເຊ ໜອງຫຼົ່ມ ດອນຂຽວ ຂຶ້ນໄປຮອດບຶງສານທ່າເນາະ ບຶງສານເທິງ ເຮັດກະສິກຳໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂຶ້ນໄປທາງທ່າແຂກເຮົາກັບພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານດົງໃຕ້ ບ້ານທ່າງາມມ່ວງສຸມ ບ້ານນາເມືອງ ເພິ່ນເຮັດກະສິກຳ ຫຼືວ່າເຮັດກະເສດປູກຜັກເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍເປັນຄລິບພາບບັນຍາກາດ ບ່າວສອນພາພີ່ນ້ອງເລາະເບິ່ງບ້ານດ່ານປາກເຊ ໜອງຫຼົມ ດອນຂຽວເນາະ. ອໍ ນີ້ບ່າວສອນຊິຂໍປິດຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ໂອກາດໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ສະບາຍດີ.